คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีรุ่นที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับผมช่องน้องมหานะวันนี้ก็สดๆร้อนๆเลยนะเกมใหม่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็ ไปลองประเดิมมาละนะรูปแบบเกมบอกเลยว่าไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยากไม่ได้อะไรเลยนะแล้วก็ ไม่จ่ายดีด้วย <laughs> จ่ายไม่ดีด้วยเออพูดสลับกันสังงั้นนะใครสนใจเข้าดูกลุ่มไปดูแต่กันแต่ก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมอ่ะ วันนี้ทุน สามพัน บาทเรานะก็ไปลองกดมานิดๆหน่อยๆแล้วนะผมว่าเกมมันไม่ได้แบบ หวือหวาเลยแล้วนะมันดูเบเบดูหู ธรรมดามากนะ รูปแบบการจงการจ่ายนะคือเล่นไม่เป็นเนี่ยกดเข้ามาเล่นครั้งแรกดูก็รู้เรื่องแล้วนะว่ามันมันมันเล่นยังไงอะนะ เดี๋ยวก็ตามนั้นนะยาวๆไป จ่ายไม่จ่ายไม่เป็นไรละ ออโต้ อุ้ยมา free spin โน่นนะห้าหมุนเองเหรอ น้อยไปเปล่า โอเค เก้าบาท ไอ้เหี้ย free game bet สามสิบเก้าบาท โอ้โห แม่งเปิดมาเล่นหนักเลยว่ะ bet สามสิบห้าหมุนนะโน่นนะ แต่ว่ามันมันไม่ได้นับเงินเราอะดิมันก็ไม่ได้นับเงินเราขนาดนั้นนะมันนับแบบ แบงค์เนี่ยมันจ่ายมาเนาะเออ ต่อให้เล่น bet ร้อยแล้วแบงค์แม่งจ่ายหนึ่งนะมันก็ได้แค่หนึ่งทุกคน เกมมันเป็นอย่างนี้แหละนะผมว่าเกมนี้ไม่ work ไม่ work ใครอยากเล่นจัดดูนะแต่ผม เกมนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมมาลองให้ดูเฉยๆนะครับผมเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะ ยังหาเอ่อ <coughs> หาหาเกมอะหาคลิปที่ประกอบการตัดสินใจอยู่ว่าควรเล่นดีไหมอะไรเงี้ยร้อยห้าสิบนี่สวยน่ะดูดิ แม่งกูได้สามร้อยกับร้อยห้าสิบแม่งจ่ายสามบาทเฉย อือหือ ก็เงียบเกิน <laughs> คนอะ ทำอะไรไม่ถูกเลยว่ะตอนนี้ คอมโบไม่ออกเลยอะดูดิ คือฟังจากเสียงก็รู้แล้วว่าแบบ แมงหมุนทิ้งหมุนขว้าง โอ้โห โอเค ห้าสิบบาท ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมนะ เห็นแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าควรตามหรือไม่ตามนะผมเกมนี้ รูปแบบเกมนี้ส้นตีนมากนะ ขอใช้คำหยาบไปเลยแล้วกันเนาะ มันจริงอะ มันเรื่องจริงนู่น <coughs> อืม บอกได้คำเดียวแล้วว่าแย่ที่สุดของ พี จี แล้วมากแล้วนะ เกมนี้เนี่ยผม เฮ้ย อย่างน้อยมันต้องมีอะไรที่มันแบบ ดูดิ หนึ่งบาท สามบาทเงี้ย เราเล่นไปสามสิบฟรีเกม เก้าบาท มันใช่เหรอทุกคน เกมปกติมันก็ไม่จ่ายแบบ ด้อยขนาดเนี้ย นะ <coughs>
Cash Mania.
ตามมาโน่นนะ รู้ชะตากรรมละ ดูอาการ แม่งแป๊บเดียวลงมาเหลือพันหนึ่งแล้วนะ โอ้โห เบ็ดไหนมันรอดวันนี้ <coughs> หมุนฟรีเออ สิบหมุน แล้วแม่งเบ็ดสามสิบไม่มี เบ็ดสามสิบมีห้าหมุน แต่เบ็ดสิบแม่งมีสิบหมุน อย่าบ่น อย่าบ่น เล่นกันต่อไป <laughs> อย่าบ่น อย่าบ่น เล่นกันต่อไป แต่มันน่าบ่นจริงๆนะเกมมันไม่จ่ายอ่ะ แทนที่ว่าเฮ้ยตัวแม่งแบบโหอย่างดีอ่ะ เบ็ดอย่างสูงอ่ะ น่าจะมีคอมบงคอมโบให้หน่อย นี่แม่งเงียบหมดเลย อ่ะ โอเค เอานะฟรีเกม อย่างที่รู้ๆกันนะ ผมไม่พูดอะไรเยอะนะ ฟรีเกมมันไม่จ่ายแล้วอะ
Cashmania. Cashmania.
<coughs> สวย เออ เรียบร้อย
Cashmania.
เหมือนมันมีแต่คอมโบเยอะแล้วนะ เอาจริงๆนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ ก็ยังไม่เท่าทุนอยู่ดี แตกมา สองพัน ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้กำไรแล้วนะ หมายถึงถ้ารอมันแดกอีกนิดนึงอะนะ Catch many ไปกดมือกันต่อ เออ คือ โอ้โห ไม่ได้ สองร้อยบาท
Cashmania. Cashmania.
โดด บอกโดดไปเลยตรงนะ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ตรงนะผมรู้สึกเล่นเกมนี้แล้วแบบน่าเบื่อมาก เป็นเกมใหม่ที่เล่นแล้วรู้สึกเบื่อมากๆทุกคน มึงไม่เอาตัวผู้ชายกระโดดซะงั้นละตอนเข้าฟรีเกมอ่ะ เออ เอาให้แม่งเหวอเหมือนวัวไปเลย เท่าไหร่ อุ้ย หกพัน เออ สักทีนู้นนะ คอมโบ พอ เลิก รอดแล้วเลิก หกพัน กว่าจะแตก โอ้ยนู่นนะ แต่ผมไม่หยุดแค่นี้ว่ะ มา มันจะไปสาใจได้ไงวะนะ แค่คอมโบเดียวนะ เออ มันต้องอย่างนี้ ไม่ใช่แบบ โอ๊ย คอมโบเดียวอะไรเงี้ย เดี๋ยวคนดูบอกว่า เอ้ย แม่งคอมโบเดียวเลิกแล้วเหรอ ถอยแล้วเหรอ อะไรเงี้ย ขออีกหน่อยแล้วกัน <coughs> แต่ว่าก็จะเอาไม่ให้มันลงเกินกว่าทุนเราแล้วนะ เราเข้ามา สามพัน เนาะ ก็ตอนนี้กำไรอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเองทุกคน ตอนนั้นที่เราเล่นกันมาแบบนานมากแล้วนะ
Cashmania.
อืม ไม่น่ามีแล้วผมนะผมว่า อุ้ยไม่ลงเหรอ โอ้โห คูณยี่สิบ ห้าพันเท่าไหร่วะนะหมื่นกว่าบาทเหรอ อ่ะนู่นนะก็ <coughs> เอาไงดี ถ้าผมกดต่อนี่ผมไม่ได้กำไรแล้วนะ ผมเอากำไรไปสองพันแล้วกัน อ่ะ พอประมาณนี้นู่นนะ ไม่งั้นนี่เราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผม นี่ผมยอมทุ่มแบบกดเบ็ดร้อยเลยนะ ก็ยังไม่แตกนะครับผม สรุปคือเมื่อกี้น่าจะฟุกแหละ เอาจริงๆ ผมว่าคงไม่ใช่อัตราการแตกของเกมนี้ที่มันจ่ายดีแล้วนะ ก็ใครสนใจเข้าดูกลุ่มไปดูอัตราการแตกก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผม ยังไงก็ฝากไปดูด้วยแล้วกันนะเกมนี้ ใครเล่นได้ก็เอามาคอมเมนต์มาอวดกันหน่อยแล้วกันเนาะ ผมยอมไม่ขิงเลยแล้วนะเกมนี้ผมไม่สู้จริงๆนะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม